มันคงจะได้กลิ่นหมากินอะไรเงี้ยแล้วแบบมีเด็กด้วยแล้วแบบเด็กร้องเด็กอะไรเงี้ยเพราะว่า บ้านเนี้ย ไม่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 เคยมีไม่เคยเจอไม่เคยมีเด็กไม่เคยมีอะไรเพิ่งเพิ่งจะมีเด็กแล้วทีนี้มันก็มาวิ่งเข้ามาตกใจพากันวิ่งออกหมดเลยอะค่ะ กลัว ใช่ก็คือกลัวแบบมันจะมากัดลูกอะไรเงี้ยก็ต้องเอาลูกออกก่อนอะไรเงี้ย
คำบอกเล่าจากนางพัชรินทร์ถนอมมงคลอายุ สามสิบสอง ปี ชาวบ้านในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ที่เผยถึงนาทีระทึก เมื่อตัวเงินตัวทองบุกเข้าไปภายในบ้านของเธอ และกำลังคลานเข้าไปหาลูกน้อยวัยสามเดือนที่นอนอยู่กลางบ้าน ก่อนที่เธอจะเข้าไปอุ้มลูกไว้ได้ และรีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมาจับนำไปปล่อยคืนสู่ป่าตามธรรมชาติต่อไป ทีมข่าวทุกข์ใกล้ตัวลงพื้นที่เพื่อสำรวจพื้นที่เทศบาลตำบลลัดหลวง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการพบว่า ส่วนใหญ่ตัวเงินตัวทองมักอาศัยอยู่ภายในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำเป็นที่ชื้น มีแหล่งอาหารที่เป็นของเน่าเหม็นสะสม ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการมีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่ม ติดปากแม่น้ำเจ้าพระยาและมีพื้นที่ป่าชายเลนจำนวนมาก
คุณผู้ชมคะและนี่คือตัวเงินตัวทองค่ะที่แพร่กระจายขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วในบริเวณพื้นที่เขตลัดหลวงจังหวัดสมุทรปราการค่ะที่สำคัญนะคะชาวบ้านยังบอกว่าขนาดตัวเงินตัวทองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นั้นถือว่ายังเป็นขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็กค่ะโดยชาวบ้านบางรายนะคะบอกกับทีมข่าวว่าเคยเจอตัวเงินตัวทองที่มีขนาดใหญ่มากกว่าสองเมตรในบริเวณพื้นที่นี้ด้วยค่ะ
นางวรินทร์สะเดา ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลลัดหลวง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการบอกว่า พบจำนวนตัวเงินตัวทองภายในพื้นที่ที่อาศัยอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเคยบุกเข้ามาในบ้านเช่นกัน โดยเกรงว่าตัวเงินตัวทองอาจจะเข้ามาทำร้ายลูกได้
ใช่เขาเข้าไปในบ้านอ่ะเขาเข้าเพราะว่าส่วนใหญ่เรามีลูกเราก็จะตีกันทั้งนั้นน่ะคนแถวนั้นน่ะเพราะจะกลัวเราไม่รู้ว่าเด็กมันจะไปเล่นไง เดี๋ยวมันกัด ทีแรกก็กลัวเดี๋ยวนี้ มันมาบ่อยจนเราไม่กลัวแล้วไง ไม่มีพูดไงไม่มีใครสามารถที่จะมาจับได้หมดหรอกเพราะมันเยอะมาก ตัวใหญ่ใหญ่กว่าเด็กนี่อีก ใหญ่ใหญ่มากอ่ะจนตัวใหญ่นี่พวกผู้หญิงจะไม่กล้าตีกันเลยทุกคนจะกลัว จน
ด้านนายเจษฎาพิพัฒนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลัดหลวงกล่าวว่า ปัญหาตัวเงินตัวทองที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่นั้น เชื่อว่ามีเพียงส่วนน้อย เนื่องจากสัตว์ประเภทนี้ไม่ใช่สัตว์ดุร้าย
ตัวนี้อยู่ที่ว่าปัญหาว่าถ้าเขาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวบ้านโทรมาเราถึงจะดำเนินการแต่ถ้าไม่มีเราก็ปล่อยตามธรรมชาติเพราะว่าเขาก็อยู่กันมานานกับชาวบ้านแล้วตรงนี้นอกจากว่าบางตัวที่สร้างปัญหาเท่านั้นเองเข้าไปชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำไงก็แจ้งไปทางป้องกันทางเทศบาล
ตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ชอบหากินของเน่าเปื่อยเศษซากอาหารบางครั้งก็จะกินสัตว์เป็นๆเช่นไก่เป็ดปลาและไข่ของสัตว์ต่างๆแต่บางครั้งเมื่อตัวเงินตัวทองหาของกินอาหารดังกล่าวไม่ได้จึงต้องเลื้อยไปหาอาหารตามถิ่นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ดังนั้นหากมีบ้านเรือนตั้งอยู่ติดริมน้ำและมีลักษณะเป็นที่ชื้นรวมทั้งมีสัตว์เลี้ยงชนิดเล็กหรือมีเด็กเล็กควรช่วยกันเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการบุกรุกจากแขกที่ไม่ได้เชิญเช่นนี้ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกชาวบ้านรายงาน